ถ้ามันขุ่นมากๆก็ไม่ได้นะ ใช่ไหม น้ำมันขุ่น
ก็น้ำสุดท้ายอ่ะก็ใช้ไอ้นี่
ใช้น้ำ
น้ำสุดท้ายใช้น้ำใช้น้ำกิน
น้ำแรก
นี่มันก็สะอาดอยู่แล้วไง
ค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องซาวหลายรอบหรอกเพราะมันน้ำมันสะอาดไอ้ผ้ามันสะอาดอยู่แล้ว
ก็ตามที่บ้าน
ไม่ต้องเอานี่เอ้ย ไอ้คนไม่
ใส่ใช่ไหม ค่ะกระหล่ำปี ไม่รู้จะรับประทานหมดไหม ถ้วย กินกันสองคนจะหมดไหมอะ ทอดปลา โอ้ ไหนอะ ถ้วยชามของเราไม่มีใช่ไหม นี่ใส่ซอสแค่สองอย่าง เด็กสมบูรณ์ แล้วก็เด็กสมบูรณ์ แค่นี้ก็ได้กระหล่ำปีอร่อยอร่อยแล้ว กระหล่ำปีนี้มัน ถ้าขับถ่ายยากหรือว่าท้องผูกกินกระหล่ำปีจะถ่ายง่ายมาก เขาเขาเข้ากล้องนี้ได้ไหมล่ะ เสร็จแล้วอืม ต้องใส่ผักชีนิดนึง จะได้รสชาติจะได้อร่อย น่ากินขึ้นนะ ใส่ผักชีมันน้อยไปหน่อย เฮ้ย เรียบร้อยเด้อ
ก็ชามนี้ชามนี้ใหญ่
หืม อืมข้างในนั้นก็มี ไปตลาดเท่าไหร่
อ่ามีมาม่าด้วยกินมาม่าไหม
อืม
นี่มีมาม่าด้วย
กินอีกมื้อหนึ่งนะเนี่ย มีฝามาปิดไหมแม่
ฮะ
มีฝามาปิดไหม
ปิดอะไร ฮะ อ๋อหาอะไรปิด
<laughs> อืม
ฉันจะทำอันนี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวเอาซอสเราออกมาใช้
อืม อืม แล้วไข่เจียว
เค็มไหม
อืม
เป็นไง อร่อยไม่อร่อย มานะคะ รับประทาน อาหาร มื้อแรก ทำกับข้าวมื้อแรกในบ้านเช่า ก็ช้อนก็ยังไม่ได้เอาออกมาต้องใช้ช้อนเลย เนี่ย แซ่บ เป็นไง ข้าวแข็งเลย อืม มันอร่อยอ่ะ
อืม
อืมพี่ว่าข้าวแข็ง ข้าวอร่อยมากเลย อ้าวซอสในนั้น เอาออกเอาออก อ๋อออกกิน <laughs> ซอสในนั้นไง เออสุกี้
สุกี้อยู่นี่อยู่ข้างล่าง
เนื้อรังเหรอ ต้องใส่ไอ้ซอสสุกี้นิดๆจะได้อร่อยอันนี้น่ะ โอเคไหม นี่ก็เหมือนไปกินในในร้านปิ้งย่างอ่ะ
มันหอมเลย
อืมอร่อย อืม รสชาติก็ไม่แย่มาก อืม ผักมันปลอดสารพิษอ่ะบุ้งมันมากับผักอ่ะ
เหรอ
อืม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่สารเคมีอะมันก็เลยมีบุ้ง อันนี้เป็นบุ้งบุ้งกินผักกาดนี้นะ
อืม
แล้วก็กินไอ้นั่นอะผักกาด กะหล่ำปีอันนี้กะหล่ำปีใช่ไหม
ผัดให้สุกเพราะฉะนั้นต้องผัดให้สุกเพราะมันมีพวกนี้อยู่
ใช่ ต้องต้องเราก็กินเขาไปด้วยแหละ
อืมกินคือเกียร์กินได้แต่ต้องทำให้สุก
อืม อืมคืออยู่แบบตามธรรมชาติอะที่นี่เขาจะไม่ใส่แต่เขาจะใส่เฉพาะที่เขาจะส่งขายในเมืองไง
คือเคสนี้ผมได้ยินมาพักแล้วอาจารย์
เพราะในเมืองเราสวยๆเอาแบบ
ตอนนี้เนี่ยมันมีแนวโน้มที่ว่า ร้านค้าชื่อดังต่างๆที่เราซื้อออนไลน์เนี่ยหรือเราซื้อออฟไลน์ก็ตามทีเนี่ย ข้อมูลเขาอาจจะถูกเจาะอาจารย์ จะถูกเจาะโดยแฮกเกอร์หรืออาจจะมีการคนในเขาเนี่ยเอาข้อมูลเขาไปขายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้เราไม่เราไม่ name ชื่อร้านแล้วกันนะ แต่ว่าร้านไหนที่ยังไม่โดนนะก็อยากจะให้ฟังไว้เหมือนกัน ว่าต้องมีการตรวจสอบ assessment ระบบหาข้อมูลกันละว่า ข้อมูลลูกค้าตัวเองเนี่ยได้หลุดออกไปหรือเปล่า นะอันนี้อันนี้อันนี้มุมมองมุมเจ้าของร้านก่อนนะ
เข้าใจ
อ่าคราวนี้มุมลูกค้าแบบพวกเราบ้าง ก็อย่างที่เราเคยให้ความรู้กันไปครั้งที่แล้วว่า ว่าสามคำอาจารย์
ตอนนี้ดมแป๊บเดียว
นะ
ไม่เลย
เชื่อติ๊กแล้วก็โดนใช่ไหมอ่า
แค่ลงมาอย่างนี้ก็ต้องขึ้นเลยอ่ะ
ถ้าไม่เชื่อไม่ติ๊กก็ไม่โดน
อันนี้ใช่ไหม
อ่า
อืม
ทีนี้เชื่อเนี่ยทำไมคนถึงเชื่อ
มันไหม้เพราะว่ามันมีพวก
ครับ อ่า เชื่อเป็น ดี เอสไอเชื่อเป็นตำรวจ
อะไรอยู่บนผิวของมันอะทำให้ไหม้ง่าย
เชื่อเป็นร้านค้าร้านนี้เชื่อเป็น
มันเป็นปลาหวาน เขาเห็นน้ำตาลยัง
ช้อปปิ้งออนไลน์ชื่อดังอะไรเงี้ย
อืมมันมีน้ำตาลอยู่เคลือบผิวอยู่เนาะ
อืม
อืม
มันเลยทำไหม้ง่าย
เพราะว่ามันพูดข้อมูลเราอะถูกต้องทุกอย่าง
ใช่
ต้องไฟแบบร้อนมากๆแล้วมันก็จะร้อน
อืมซึ่งผมก็เคยให้สัมภาษณ์อาจารย์แล้วว่า เราต้อง assume สมมติฐานว่าข้อมูลเราเนี่ยทั้งอาจารย์เฮงทั้งผมเนี่ย และครอบครัวเรานะอาจารย์
อืม
ได้รั่วออกไปเรียบร้อยหมดแล้ว
อาจจะนานแล้วด้วย
เนี่ยฟังฟังรายการซีโอท่านวันนี้เปลี่ยนความคิดเลยจบรายการวันนี้เปลี่ยนความคิดเลย
ครับ
ว่าเรียบร้อยเลยจริงมานานละ
อืม
อืม
ชื่อนามสกุลไม่ต้องไปกังวลและโทษตัวเองเรื่องวันเดือนปีเกิดหรืออะไรไม่ต้องเลย
ครับ
เพราะว่ามันไปหมดแล้ว
ครับ
นะคือเราเราตั้งสมมติฐานแบบนี้เราจะสบายใจขึ้น
อันนี้คือ
อืม
ซื้อแบบ
ทีนี้พอโจรมันโทรมาเนี่ยมันบอกข้อมูลเราถูกหมดทุกอย่างเนี่ยเราเคยไปซื้อของ
โลละยี่สิบห้าบาทนะ ซื้อมาสอง
วันนั้นวันนี้โอ้ยซื้อของมา
สองโลห้าสิบบาท ใช่ป่ะ
ข้าวเหรอ
นานแล้ว
อืม
ไม่ต้องไปเชื่อ
ข้าวเหรอ
อืม ห้าสิบบาท
เพราะว่ามันมีข้อมูลเราอยู่แล้วใช่ป่ะ
สองกิโล
ใช่ครับ
เออมันบอกผมทำตำรวจเอกอะไร
จะหุงนี้ก็เยอะนะเนี่ยกินวันนี้มันก็จะหมดไหม
มันบอกเป็นกรมสรรพากรอะไรอู้พูดเป็นตุเป็นตา
เออ
เราทำบริษัทนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ไม่หมดแล้วทำข้าวต้มอีก
คือทุกอย่างที่มันพูดมาเนี่ยโทษนะ
ครับ
แล้ววันนี้เราจะออกแรงเยอะเลย
จริงหมด
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ต้องเชื่อแต่ที่อยากจะให้ไอเดียอาจจะให้ทริคคือ ต้องคิดว่าไอ้เรื่องเนี้ย
กะหล่ำปีนี้ต้องซื้อเป็นกะหล่ำปีแบบ
มันว่างขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่าอันนี้ก่อน
รูปหัวใจ
โดยเฉพาะเจ้าที่รัฐ
อืม
มันจะไร้หอมแล้วก็กรอบ
จะโทรมาหาคุณที่ ให้โปรโมชั่นให้อะไรคุณโทษถ้าเป็นเจ้าที่รัฐเนี่ยยิ่งหนักก็ใหญ่ทุกวันเขาก็ไม่ค่อยมีเวลาเลย
หวาน
ถูกฮะ
อันนี้มัน too good to be true อันจะดีอะไรปานนั้นถูกไหม
ที่มันแบนๆอ่ะไม่อร่อย
ฮะ
อ่าส่วนถ้าเกิดเป็นโปรโมชั่นของออนไลน์พวกนี้ส่วนใหญ่เขาก็ทำเป็นแบนเนอร์ทำเป็นอะไรยิงมาอะไรกัน
อันนี้คือประสบการณ์เนาะ ประสบการณ์ล้วน
ไม่มีหรอกที่จะมีแบบพนักงานเป็น
อืม
call center
ยังอัดอีกละ
ครับ
โทรมาไล่ให้ความรู้ไล่ให้โปรโมชั่นไม่มีหรอกอาจารย์
ใช่ครับ
ตั้งแต่ผมเปิดมาอายุจะห้าสี่ยังไม่เคยมี
ๆขออนุญาตกินข้าวก่อน
เข้าใจ
ร้านไหนจะโปรหนักขนาดนี้เลย
อันนี้ คือหมายความว่าไงข้าวเรายังอยู่ปกติ เออแต่ข้าวยัง ก็ปกติเนาะป้าเนาะ แล้วก็ ดู แต่ส้มก็ไม่หายอะไรก็ไม่หาย
อันเนี้ย ใครวีกินใช่ไหม
วีวีกิน เนี่ยไอวีกินแต่ว่า ทำไมมาคุยแบบนี้ มันมันคุยแบบนี้
กินเฉพาะเนื้อผักไม่กิน
ใช่กินเฉพาะเนื้อคือผักไม่กินแล้วก็ เนี่ย คือมันหมายความว่าไง อันนี้ อันนี้ที่แรกนี่คือครอบไว้แล้วก็เนี่ยปิดเอาไว้ใช่ไหม เสร็จแล้วอันนี้ อันนี้เราไม่ได้ปิดด้วยซ้ำ
อืม
ใช่ไหม
อืม
แล้วเราก็ไปใช่ไหม
อืม
เพราะว่า แล้วเราก็ไป แล้ววีก็ไม่ได้มองด้วย ตอนไปอ่ะ เพราะ เพราะคิดว่าไปแค่แป๊บเดียว แบบนี้คือหมายความว่าไงอ่ะ มัน มันคือ คืออะไร คือคนกินหรือว่าอะไร ทำความสะอาดปู่ย่า ทำความสะอาดแล้วก็เดี๋ยวค่อย มาบายเด้อ ก็ต้นนี้มีไผ่ เป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมป๊า
อืม
ไม่เคยทำแบบนี้ ต้องขออภัยด้วยเด้อ รดน้ำต้นไม้